เฮ้ยทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแมงมุม
แล้วรีวิวแมงมุมที่ไหนกันล่ะ เราไม่ได้จะมารีวิวแมงมุมซะหน่อย เราจะมารีวิวกล่องอะคริลิก5ใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมารีวิวแมงมุมใหม่อีก2ตัว
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ได้มาจากไหนล่ะ
ก็ได้มาจากงานโคตรไอเคียมและเหล่าไวร้ายไงล่ะ งานนี้นะครับทุกคนจะจัดถึงวันที่ 13 นี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง
อ๋อเหรอ ก็จัดที่ไหนล่ะครับ
ซีคอนสแควร์นะครับ ใครที่สนใจงานแมงมุมหรือว่าสัตว์ exotic นะครับ ก็ไปดูกันได้เลย ส่วนวันนี้เราจะมารีวิวกล่องที่เราจัดใหม่กันแล้ว เดี๋ยว ทุกคนนะครับกลับไปชมกับเจ้าของช่องเลยดีกว่านะครับ ก็คือ Eviday โอเค บาย
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน คือวันนี้นะครับผมก็มีตัวแทน2คนมาพูดเปิดเกริ่นหน้าผมนะครับ ก็คือเจ้า มิกกี้เมาส์กับเจ้าอะไรดีวะ เอ้ยก็ช่างมันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ โคตรง่วงนะครับ ก็ตื่นมาแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็จะมารีวิวแมงมุมนะครับ ใหม่2ตัวนะครับ ที่ได้มาจากงานโคตรไอเคียมและเหล่าวายร้ายนั่นเอง ภายในงานนะครับก็จะมี สัตว์ exotic หลายๆประเภทมากเลยนะครับ เช่นงูอนาคอนด้านะครับ จระเข้ลำตัวนี่ยาวถึง2เมตรเลยนะครับทุกคน ก็มีจระเข้ มีเต่า มีกิ้งก่า มีงูเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนเยอะจริงๆนะครับ ก็มีขายพวกจระเข้ มีขายพวก สัตว์ต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็จะมีใบรับรองให้ด้วยนะครับทุกคน ภายในงานเนี่ยก็สามารถจะไปพบกับพี่ที่ขายแมงมุมหลายๆท่าน พี่ภายในกลุ่มนะครับ ก็สามารถพบกันหลายๆคนได้เลยนะครับผมเหล่าๆคนดังในกลุ่มแมงมุมนะครับ ใครอยากพบเจอหรือว่าอยากจะเสียตังค์ก็ไปหาพี่เขาได้เลยนะครับ ที่ซีคอนสแควร์นั่นเอง ก็ส่วนวันนี้นะครับผมได้ไปรับแมงมุม2ตัวมานะครับ ก็รับมาตั้งแต่วันที่10แล้วล่ะ คือผมไปที่งานใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละพอจะเก็บรายละเอียดภายในงานได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราตัดกันไปตอนที่ผมให้ ดูบรรยากาศภายในงานนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
Nope.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับงานไอเคียมและเหล่าไวร้ายนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เราได้เห็นสิ่งที่มันแบบมันหายากหรือว่าเราเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นแล้วนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของตัวเราเองนะครับทุกคนก็ส่วนวันนี้ผมได้ซื้อกล่องอะคริลิกมา 3 ใบนะครับ แล้วก็อีก 2 ใบเนี่ยคือพี่ Invert Bar เขาแถมให้ผมนะครับ ก็แถมมากับแมงมุมใบละตัวนะครับ เป็นมูลค่าใบละ 200 บาทนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูแมงมุมตัวแรกนะครับผมที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็จะเป็นมาใหม่ 2 ตัวเนาะก็บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปดีกว่าครับบาย โอเคครับทุกคนเปิดมาที่ตัวแรกเลยครับ ก็คือเจ้าเอวิโคเรเลียโคลัมเบียนะครับผมน้องนะครับยังขนาดประมาณ 2 cm อยู่เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งรูปไว้ให้นะครับ ตอนโตเป็นไงนะครับกิ้ง นี่นะครับภายในกล่องนะครับ ผมก็จะ แต่งด้วยหินที่ผมเก็บมาจากทะเลนะครับ แล้วก็แผ่นไม้นะครับ ทุกคนก็พยายามจะให้น้องอยู่กล่องแบบไม่กว้างเกินไปนะครับ ผมก็แต่งทรงประมาณนี้นะครับ ก็จะ modify เอาเปลือกหอยนะครับ มาเป็นที่ใส่น้ำให้น้องด้วยเนาะ คือเอวิโคลเลียเนี่ยเขาจะเป็นแมงมุมต้นไม้ที่ใจดีนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ชื้นนะครับ ก็จะประมาณ 75% นั่นเอง โอเค ผมก็จัดประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้านี้นะครับก็คือ Avicularia metallica นั่นเอง คือได้มาพร้อมกับเจ้าโคลัมเบียเลยนะครับผมแต่ว่า เนี่ยแหละครับได้มาไซส์ประมาณ1นิ้วนะครับไม่รู้จะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับคือกิ่งไม้มันบังนะครับทุกคนก็นี่นะครับผมก็จะแต่งด้วยเปลือกหอยคล้ายๆกับกล่องที่ผ่านมานะครับก็จะมีเปลือกหอยแล้วก็พวกหญ้ามอสแดงนะครับให้ความชื้นเนาะแล้วก็นี่นะครับ ส่วนดินนะผมว่าจะใช้เป็นปุ๋ยมะพร้าวแบบละเอียดแล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวแบบไม่ละเอียดก็ปนๆกันไปนะครับทุกคนจะโทนหลายสีหน่อยนะครับก็สำหรับผมชอบนะแบบนี้ ส่วนนี้นะครับผมก็คือเจ้าฮูเลียนานั่นเองฮูเลียนานะครับก็จะเป็นตัวที่หายากที่สุดในที่ผมมีแล้วนะครับผม ก็โตมาเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับเท่าที่เคยรีวิวไปให้นะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ส่วนภายในกล่องเนี่ยผมก็จะแต่งเหมือนกันหลายๆกล่องนะครับทุกคนก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าเจ้าตัว Avicularia metallica เนี่ยควรจะไปอยู่กล่องทรงสูงได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่า เขาจะได้มีที่โผดโผนหรือว่าที่เดินกว้างมากขึ้นนะครับก็แมงมุมทรงต้นไม้เนี่ยคือเขาจะอยู่ที่สูงนะครับตัวต่อมาเนี่ย Avicularia versicolor นะครับ ก็จะเป็นดินผสมกับไอ้นี่นะครับมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมไม่รู้จะให้ดูอะไรมากมายนะครับทุกคนแต่คือเนี่ยแหละจะโชว์กล่องด้วยแหละก็แบบคือผมชอบอ่ะมันสวยอะครับทุกคนดูดิวัสดุจากธรรมชาติเราสามารถเอามาสร้างให้มันเป็นแบบ ดูดิเป็นที่ใส่น้ำก็ได้แบบเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับแบบดูดิเห็นปะ ส่วนเจ้านี้นะครับคือเจ้าเปรูนะครับผมใช้ หินนะครับก็ได้ประดับอะไรตกแต่งเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นการจัดบ้านใหม่ให้กับแมงมุมผมเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับทุกคน ก็จะจัดยกชุดใหญ่เลยนะครับจากกล่องเล็กๆนะครับกล่องเล็กๆเท่าไหนกล่องเล็กเท่านี้นะครับเผื่อใครแบบหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับจากกล่องเล็กประมาณนี้นะครับผมก็ได้ลงทุนแล้วก็ย้ายให้เขาไปอยู่กล่องที่สวยหรือว่าดูดีหน่อยนะครับผมส่วนเจ้านี่นะครับก็เป็นเจ้าพาราไฮบาน่านะครับผมคือตัวน้องเนี่ยจะอยู่หลังหญ้านี้นะครับผมว่ามีมือเดียวเนาะขออนุญาตนะครับนี่เห็นไหมน้องก็ผมว่าสามีที่กว้างๆให้นะครับแต่คือน้องชอบแบบมุดดินนะครับแล้วก็เดินไปทั่วเลยนะครับก็จะย้ายมาจากในโหลนะครับอันนี้แล้วก็จริงๆแล้วจะมีอีก3ตัวนะครับผมก็เดี๋ยวผมรีวิวให้เลยละกัน ก็นี่นะครับผม ก็เป็นเจ้า Sun Tiger นะครับผมว่าจะมีที่ให้เขาเดินนะครับเป็นแมงมุมดินกึ่งต้นไม้นะครับก็จะมีที่ดินแล้วก็มีที่โผดโผนให้นะครับก็คือกิ่งไม้นั่นเอง Sun Tiger นะครับก็ สำหรับผมผมว่าอยากจะเลี้ยงกล่องที่ใหญ่กว่านี้แหละแต่คือผมว่าตอนนี้ยังมีเท่านี้นะครับแล้วก็ตัวน้องก็ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดเจ้า Avicularia metallica นะครับคือไซส์ประมาณไอ metallica เนี่ยมันประมาณ1นิ้วนะครับทุกคนนี่นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าฟักทองนะครับผมที่ผมได้มาจากร้าน Invert Bug นะครับตัวน้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเห็นไหมหลังหอยนะนี่นะครับกล่องนี้ผมได้ทำ modify นะครับเป็นหอยใส่น้ำนะครับแล้วก็เอากิ่งไม้นะครับมาค้ำหอยไว้นะครับเพื่อให้มันเป็นเหมือนถ้ำนั่นเองแต่ว่าน้องเขาไม่อยู่นะครับเขาไปอยู่ข้างหลังนะครับ ผมก็จะให้เขาจัดการด้วยตัวเขาเองนะครับโอเคก็ผมว่าถือมือเดียวครับทุกคนถ้าไม่นิ่งผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมต้องโฟกัสหลายอย่างมากเลยอะ คือนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าใครที่ชอบหรือว่าคิดว่าสวยอะไรเงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอผมเลยดีกว่าครับไป โอเคครับทุกคนเป็นไงครับเมื่อกี้เราก็เข้าสู่ช่วงสาระนะครับทุกคนก็จะพูดในแบบสไตล์ของผมแบบว่าเท่ๆแบบว่าโคตรจ๋าบครับนั่นแหละก็คือผมไม่ได้มีช่วงแบบกวนส้นตีนแล้วก็มีสาระนะครับทุกคนก็ช่วงมีสาระอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับทุกคนก็จะมา โปรโมทร้าน Invert Bug ด้วยนะครับ1นะครับก็จะให้เครดิตกับร้านนี้จริงๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็หมดเงินไปกับร้านที่เขาเยอะแล้วนะครับก็แนะนำเพื่อนๆที่สนใจแมงมุมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำเลยครับร้านนี้ดีจริงๆครับก็เดี๋ยวผมจะแปะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับร้านนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณชาวแฟนๆที่ผมไม่ลงคลิปนานก็ยังจะคอยมาดูในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยกสายเคยขอผมเมื่อยมากถ่ายไปหลายเทคจริงๆนะครับทุกคนแบบเกิน10อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่ คลิปหน้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปครับบ๊ายบายเจอกัน